ก็ต้องสวัสดี เอ้ย ไม่ใช่ครับ ก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาว RC ทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา ไม่ได้มาโชว์สิ่งประดิษฐ์อะไรนะฮะ เอ้ย หรือว่ามาโชว์ดีวะ ทั้งสองอย่างนั่นแหละ มาโชว์ของที่ผมกำลังทำอยู่แล้วก็ มา unboxing ครับ มาต่อยมวยครับ เอ้ย ไม่ใช่ครับ มาเปิดกล่องกันให้ดูครับ สินค้าตัวนี้ครับ servo นั่นเองนะฮะ servo ครับผม ขนาดมาตรฐาน1/10นะครับ ดูครับ นี่ครับ ย่อ Hypertech นะฮะ Super Servo SO 150นะครับ เป็นรหัสของเขานะครับ เป็น metal gear Servo นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นเฟืองทองเหลืองครับ หรือโลหะด้วยผสมอยู่ด้วยกัน ก็เดี๋ยวมาดูรอบกล่องกันก่อน นี่ครับ รหัสเขาครับ อ้าวแล้วทำไมหน้ากล่องไม่มี H วะไม่มี A วะเนี่ย ก็ช่างมันนะ ไม่มีอะไรเหมือนกันนะ ไม่รู้นะ กล่องครับที่เห็นบุบๆอย่างนี้ครับ กว่าจะขนมาถึงบ้านนี่ฮะ ดูฮะ ไปรษณีย์ไทยครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ โอ้โห ไปรษณีย์ไทยครับ เขาว่ากันว่าไปรษณีย์ไทยเนี่ยนะฮะ สามารถส่งก้อนหินให้กลายเป็นเม็ดทรายได้ครับ วันนี้ไม่ได้จะมาว่าเขานะ เปลี่ยนเรื่องดีกว่านะฮะ เดี๋ยวจะโดนด่าเอานะฮะ โอเคครับ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็สุดท้ายก็มาถึงแล้วนะ <laughs> ราคาก็ไม่แพงครับตัวนี้ครับ ประมาณฮะ600 ถึง 700ครับ ผมได้มา680 บาทนะครับ ร้านอะไรไม่บอกแล้วกันนะ <laughs> สงวนครับ ก็ไปหาดูนะ กล่องก็เหมือนกับกล่องเค้กอะครับ ขนมเค้กอะครับ มันก็จะเป็นพลาสติกนุ่มๆเนี่ยฮะ พลาสติกนุ่มๆนะ เอ้ยไม่ใช่ครับ พูดกลางดีกว่าครับ เดี๋ยวคนฟังก็จะฟังกันไม่รู้เรื่องนะครับ พอเป็นคนใต้ครับ นะ โอเค อันนี้ก็จะมาเปิดกล่องเลยดีกว่าครับ แม่งนานแล้วนาทีกว่าแล้วเนี่ย เปิดดีวะ เปิดดิ เปิดดีวะ เปิดดิเฮ้ย โอ้แน่นหนาจริงๆครับ เดี๋ยวเปิดกล่องมันจะมีอะไรบ้างครับ มันให้อะไรมาก็มากับเราบ้างครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยอ่ะ เยี่ยม ไม่มีอะไรครับ นี่ครับตัว servo ครับผม สวยทีเดียว ตัวเคสเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกครับ ดึง โอ้นี่สายครับ สายยาวทีเดียวครับ ยาวมากครับ นะเดี๋ยวก็จะมาดึงออก ดึงสิเว้ยดึงออกมาโอเค ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ก็สวยดีครับสีดำสีส้ม HP ครับผม เฟืองทองเหลืองนะ ภายในมีอะไรครับแขนครับพร้อมน็อตครับผม น็อตครับลูกยางครับ รู้สึกแขนจะให้มา3อันนะ โอเค3อันครับแล้วก็น็อตครับเห็นไหมครับน็อตครับ แล้วก็มี ขาไก่ หรือเปล่าไม่รู้ครับเหลืองๆทองๆเนี่ยนะฮะ ก็โอเคครับเดี๋ยวจะมา บอกสเปคกันนะครับ ตัวนี้ครับเป็น servo อนาล็อกครับเฟืองทองเหลืองผสมเหล็กครับ ความเร็วจะอยู่ที่เอ้ยไม่ใช่ต้องบอกอันนี้ก่อนสิรองรับไฟได้ถึง6 ถึง 7.2 โวลต์นะครับผมถ้าต่ำกว่า6โวลต์ทำงานได้ไหมทำได้ครับแต่ว่าอาจจะช้านิดนึงนะ ถ้าใช้6โวลต์ครับจะสามารถดึงได้14กิโลครับความเร็วจะอยู่ที่ 0.14 เอ้ย 0.15 0.15 วินาทีนะครับ ก็คือหักซ้ายสุดไปขวาสุดเนี่ย 0.14 หรือ นะประมาณนี้แหละ ถ้าใช้ 7.4 ครับจะได้15กิโลครับความเร็วจะอยู่ที่ 0.14 ถ้าอนุจะ 0.15 ใช่มั่วแล้วกู นะต่อวินาทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะความถ้าพูดว่าคุ้มไหมก็ ใช้ได้ครับ คุณภาพก็ใช้ได้เลยนะ15กิโลครับคิดดูครับ โอเคครับวางไปก่อนนะเดี๋ยวมาดูของข้างในต่อ แขนครับจะให้มาเท่าไหร่ครับ3แขนที่ผมบอกไว้หรือเปล่าครับ ที่ผมเห็นมี3ครับมี3ครับ อ๋อให้เป็น4แฉก6แฉกแล้วก็วงกลมครับ เราจะมาเทสกับ4แฉกครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเฟืองมันละเอียดแค่ไหนนะ ได้เสียงไหมครับค่อนข้างละเอียดทีเดียวครับ จะทำให้ servo เนี่ยหมุนได้ละเอียดนะครับ ก็จะมา test กันว่าใช้งานได้หรือเปล่าครับต้องมี receive ครับ เสียบช่องหนึ่งเลยครับ ช่องหนึ่งเสียบสิวะเสียบแล้วนะ แล้วก็แบตเตอรี่ครับใช้ผมใช้ 3.7 นะมันก็เลยจะเร็วไปนิดนึงนะฮะเร็วมากเลยฮะ เดี๋ยวผมลองใช้ 3.7 ก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวจะมา test ให้ดูว่า ถ้าใช้มากกว่า 3.7 เนี่ย จะเร็วขึ้นหรือไม่ นะ ก็จะเก็บของแบบหนึ่งนะ เอ้ย โอเคนะครับนะ โอเคนะ ก็มีโอเคเดี๋ยวจะมา test ให้ดู ผมใช้เป็นรีโมทนะ FlySky GT2 ของคาเซโมโต้นะครับเดี๋ยวเราหมุนดูครับ โอ้หมุนที servo เดินได้เลยฮะ หมุนครับ งอ ความเร็ว 3.7 วิ3.7 โวลต์ก็ไม่ช้ามากนะ ก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนเป็น 7.2 นะครับ เปลี่ยนกันเลยเปลี่ยนกันรวดเร็ว นี่ครับ เป็น speed ในตำนานครับ ของ S01 ของผมเองครับ ที่ผมทำขึ้นมานะ เดี๋ยวก็จะมา test กันเลยนะครับ เสียบไปครับช่อง2 นะ โอเค โอเคครับ แล้วก็แบตเตอรี่ครับ ผมไม่มีก้อนอื่นแล้วครับ ก้อนอื่น มีแค่นี้แหละครับ มีแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะ โอเคเปิดสวิตช์เรียบร้อย ดูความเร็วระหว่าง 3.7 กับ 7.4 บอกได้เลยครับ ถ้าไม่สังเกตจริงๆนี่แทบไม่ต่างครับ <laughs> แต่ก็ถามว่าเร็วขึ้นเร็วขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่าเพิ่มโวลต์แล้วนะ ตามกล่องก็สเปคก็ประมาณนั้นนะ ก็มันเป็นอนาล็อกนะครับ มันก็เร็วประมาณนี้เลยครับ แต่ใครมีตังค์ฮะซื้อดิจิตอลก็ได้ครับ ของยี่ห้อสตอมครับ ของสุวรรณกรทอยครับ นะ ก็1,000 กว่าบาทเองนะฮะไซส์มาตรฐานเป็น low profile ด้วยนะครับ เป็นดิจิตอลนะครับ แต่ว่าผมเอาตัวนี้มานะครับ เพราะว่างบต้องเอาไปซื้อรีโมทดีครับ เดี๋ยวจะมา unboxing รีโมทกันนะคลิปต่อไปนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็หายไปนานนะ เพิ่งมานี่ก็หลายเดือนอยู่เหมือนกันนะผมว่า ก็ช่วงนี้ติดการเรียนครับ เพิ่งเปิดเทอมครับ ก็ต้องการเรียนก่อนครับ เพราะเราไม่ได้ยุ่งแต่กับพวกนี้อย่างเดียวนะครับ ก็ก่อนไปนะครับ เดี๋ยวจะมาโชว์อะไรที่ผมมีในตอนนี้แล้วกันนะ ผมมีโปรเจกต์อยู่นะครับ ที่ซื้อตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ รถบัสบังคับครับผม นี่ครับโต๊ะทำงานครับ เครื่องรถยนต์เครื่องจำลองครับทำงานได้จริงนะครับ แล้วก็นี่ครับช่วงล่างรถครับ โอเคครับพี่น้อง หลังจากเดี๋ยวเมื่อกี้ครับกล้องผมตัดครับ แบตหมดครับเฮ้ยแบตหมดครับ นะ ก็จะประมาณนี้นะการรีวิวของผมนะ ใครคิดจะซื้อก็หาได้ตามร้านเลยนะฮะ ราคาก็600ถึง700นะ ที่ผมเช็คมาถูกสุด600ครับ แต่กูโง่ใครเองครับ ซื้อ680ครับ นะ ก็ซื้ออะไรก็เช็คกันดีๆครับ จะได้ของที่คุณภาพดีราคาคุ้มนะ ก็ฝากไปด้วยนะคลิปต่อไปก็จะมารีวิวอะไรก็กดติดตามกันด้วยนะครับ กด Subscribe กด Subscribe Channel ด้วยนะครับ นะ ก็คุณจะไม่พลาดคลิปการรีวิว RC เลยนะ RC แบบพวกนี้แหละ แล้วก็สิ่งประดิษฐ์ของผมนะ โอเคครับ วันนี้ก็ bye bye ครับ bye bye ครับ สวัสดีครับผม ลาไปก่อนครับ